มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อราคายี่สิบบาทครับแถวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น
อันเนื้อสดน้ำจัง
เออเนี่ยสดเหรอผมมักกันนะ เนี่ยสด อันนี้เขาขาย
เอา
เขาคือ
เนื้อเปื่อยไปแล้วสั่งไป สั่งไปวงมัน
ฮะ ครับ
เพิ่นสิไปเพิ่นสั่งก๋วยเตี๋ยวไป
อะไรครับ
อ่า สั่งก๋วยเตี๋ยวลงอีกแล้ว
โอ้บ่
สั่งไว้ก่อน
เออ เพราะผมมาต้องเอาน้ำตกได้เอาน้ำใสธรรมดาเนี่ยเพราะว่าเอออันนี้มันเป็นน้ำอย่างเดียวว่าตีที่ขายส่วนมาก เอาเขา
อันนี้จะได้ขายดีกว่า
แม่นได้บ่
แม่นน้ำใสส่วนหน่อย อันลองน้ำใด
โอ้ ผมมักน้ำใส <laughs> ครับเออน้ำใส นะครับ
ได้
ที่กินก้อยลาบก็มีนะร้านเขานะครับ นะครับก้อยลาบก็มี
เป็นเก่าเฮาเป็นเก่า
ร้านแถวนี้นี่ขายส้มตำ
เป็นสาม
ขายข้างปลานิลก็มีนะครับปลานิลอบโอ่ง
วุ้นเส้น
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี้ยถ้วยละยี่สิบบาทประมาณนี้แหละ เออ
ถุงหนึ่งบ่ใส่กระเทียมบ่จ้ะ
มาเหลือเนื้อเหลือเนื้อ
ครับเออ เทียคน ขายราคาถือครับ
เอาก็ให้อ่ายี่สิบบาทไปเบิ่งแม่เฮา
อ๋อ ที่โอ้ประมาณนี้โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเป็นเนี่ยงัวด้วยครับเนี่ยหายากก็ดิ เนี่ยงัวถ้วยละยี่สิบบาทอะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนี่ ครับตั้งตั้งแล้วครับเดี๋ยวผมกินนี่ครับร้านแถวนี้คือมันเป็นร้านอาหาร ไก่ปลาอบโอ่งก็มีส้มตำไก่ย่าง ฝั่งร้านนั้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสาขาสองราคายี่สิบบาทเหมือนกันนะ นะครับอืม เออราคายี่สิบบาทเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเรือ รสเด็ด นี่ครับอยู่อำเภอกระนวนครับอำเภอกระนวน เขตจังหวัดขอนแก่นครับ ติดข้างทางเลย นะครับ เดี๋ยว ยังเขายังเป็นเจ้าของร้านดิ <laughs> โอ้
ขายเนื้อวัวเนื้อวัวน้อยเลยเนี่ย
คือเก็บ ดิ งั้นคือเก็บไว้แต่เมื่อกี้
เอามันเบิดไหม
บ่อันเมื่อกี้อันคือเขียนอันเอียงวะไอ้
แม่น หูหางข้างดัง
เออ
ว่าสิเอาไปส่งเขาแล้ว
พอบอกเขาไปส่งเขาแล้วอืมอืมอืม
แม่น อันบ่มีผู้เอาเขาไปส่ง
อืมขายละโลจักบาทครับ
สองแปดศูนย์
โอ้ มา ถ้วยมันประมาณนี้ครับ มันเป็นพอหมอน้ำใส นี่ครับยี่สิบบาท มาเบิ่งเอาแล้วครับ พ่อกินบ่พ่อกินก็ได้ เบิ่งเอารส อ่า มาดูเอาเลย เนาะ เสียงไฟมาทางใดล่ะเสียงก็ดี อืม ปรุงเครื่องกัน อืม ปรุงเครื่องปรุงเครื่องกัน พริกหนาเผ็ดมากๆเลยพริก ใส่ง่ายเหรอโอ้ ซิมน้ำมันก่อนครับ บัวของแท้เลยอืม อร่อยมาก พริกเขาเผ็ดดีครับ แซ่บอยู่ก็สมอยู่ดอกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็ดี แซ่บๆของทาอยู่ ตัวยี่สิบบาทมีสองร้านครับ ร้านพวก ก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะตัวละยี่สิบบาท ก็ไม่น้ำปลาครับ
ผักในถังเด้อค่ะ
ครับ
โอ้มันมีน้ำอยู่เอาต้มธรรมดาเนาะ
มันจะหมดแล้วมันว่า <laughs> ตั้งชัดบ่ครับ เอาที่แล้วยังชัด สำหรับคนงบหน่อย กินถ้วยละยี่สิบบาท สำหรับคนงบบ่หลาย แต่ผมผมบ่ได้อยากคักครับแต่ว่าก็อยากพอพอกินอิ่ม ก็มีงบอยู่แต่ว่าบ่บ่สั่งบ่สั่งถ้วยใหญ่นะครับอยากอยากให้เบิ่งว่าถ้วยยี่สิบบาทมันสิได้หลายส่ำใดนะครับ ตามจริงก็กินแต่ถ้วยละสี่สิบห้าสิบนั่นล่ะ ผู้ใดมากินมา เพื่อตรง เพื่อตรงหอจกศรีชัยโฮมเอ็กเพรสครับ บริเวณตรงบบจกศรีชัยโฮมเอ็กเพรส เอ่อเขาเจ้าขายพวกวัสดุก่อสร้างพวก อยู่ในอำเภอกระนวน เขตจังหวัดขอนแก่น อร่อยมาก